โอ้ตาย สองนิ้วนะสองนิ้วนะ
มา
อาจจะไปเฮ็ดงานเกาหลี
เออ นอนทำงานก็ได้ตัว
คนธรรมดาทำไม่ได้เลยครับ
กระดึกกระดึกกระดึกอ่า
โอ้ยภาพสวยอ่ะผู้ใหญ่
สุดยอดเลย ทักทาย เอฟ ซี ทางชาว YouTube หน่อยแล้ว อนันทกุล สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ 안녕하세요 สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ
เอ อ
안녕하세요 여러분
เออ
จอจานำจา
ถ่ายวิดีโอเหรอพี่
ต้า ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ที่ทาง YouTube หน่อยแล้ว เออ
เด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานอยู่เกาหลี
เออ นอนทำก็ได้ตัว
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อ
ทำงานก็ได้ เอ้ยนอนทำก็ได้ตัวภาษางานเกาหลีเนาะ
อ่าเอ๊ะ นอนทำงานด้วย
เออ
เออ ไม่อยากจะพาก
นี่
นี่ ไต้หวันทำไม่ได้เหรอ โอ้ไม่อยากขัดอยู่เลยเลยมา ทานี่มันไม่ได้ธรรมดาเลย ต้องผ่านการฝึกฝนมาแล้ว
คือจอมยุทธเด้